ตัดริบบิ้นนะครับแล้วก็เปิดป้ายนะครับปล่อยปล่อยลูกโป่งนะครับปล่อยป้ายเปิดงาน นะครับของวัดศรีสำราญเชิญครับเชิญครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับเรียนเชิญท่านท่านเจ้าคณะตำบลด้วยครับ ครับเชิญทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญครับ สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับตลอดจนพ่อค้าบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับขอบพระคุณท่าน กรรมการชุมชน ทุกชุมชน ครับก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสสบุญชูนิลถนอม นะครับ ท่านเป็นสปอนเซอร์หรือว่าเป็นเจ้าภาพ นะครับเต็นท์ทั้งหมดนะครับที่กางอยู่เป็นจำนวนเงินนะครับทั้ง ดนตรีด้วย เจ็ดหมื่น บาท นะครับจริงๆแล้วอยากจะใช้หลังใหญ่คันนี้แต่เผอิญเจ้าของเขาติดงานนะครับก็เลยได้หลังเล็กมานะครับบุญวาสนาดีในอนาคตต่อไปกำลังจะ สร้าง โดมคลุมนะเพื่อจะได้สะดวกกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมทำบุญ นะครับ ครับท่านสส เป็นเจ้าภาพให้นะครับทั้งหมด เจ็ดหมื่น บาทแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ นะทุกสปอนเซอร์ที่เป็นเจ้าภาพดนตรี นะครับให้กับทางวัด ขอบพระคุณท่านที่บริจาคเข้าโรงครัว ขอบพระคุณ นิมนต์ครับ พลุพลุ ครับสำหรับพลุในวันนี้ก็ คุณสุชาติจีนสมบูรณ์ นะครับ ไม่ได้คิดสตังค์
ติตังสุ
ครับเรียนเชิญท่านสส ท่านประธานสภาและท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมปิดทองหลวงพ่อพักนะครับในอุโบสถเลยครับ ครับเรียนเชิญท่านสสบุญชูท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและทุกท่านนะครับได้ร่วมปิดทองหลวงพ่อพักในวิหารนี่เลยนะครับเรียนเชิญครับ ครับท่านรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านสจพงศักดิ์เรียนเชิญนะเรียนเชิญครับ
ก็คิดว่าเราจะขึ้นตรงสนาม
ครับเดี๋ยวมี
หน้าเวที
มี เครื่องบินที่จะ โปรยแล้วก็มีของรางวัลซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสสบุญชู นำผ้ามาให้ นะครับ
นะครับ เพราะว่าเราจะมีนะครับใบนะครับเหลือง
เดี๋ยว ช่วงนี้ขออนุญาต
นะครับแล้วมาแลกมาที่กองบริการ
ขออนุญาตให้กับท่านที่ถือคอเลยครับท่านอาจารย์ผมยกกระบัตรเชิญครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสทบุญสิทธิ์นะฮะ ครับเดี๋ยวก็เมื่อสักครู่นี้ได้รับเกียรติจากท่านสสนะฮะบุญชูนินถนอมและก็คุณสุวรรณรองนายกเทศบาลนะฮะและก็ ทางน้องนะครับคุณมณฑลไกรวัฒนุสรณ์ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เลยนะครับเราก็จะมีรายการ เครื่องร่อนนะครับ ซึ่งเครื่องร่อนนี้ก็จะนะฮะโดยคุณอิทธิพลซิมรักษานะครับซึ่งนี่ก็ จริงๆก็เท่าที่อยู่นี่ประจำอยู่สามวัดที่เห็นนะฮะ ก็มีวัดสิรินธรเทพรัตนารามวัดอ้อมน้อยแล้วก็มาวัดศรีสำราญราชบำรุงนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะจะอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ เพราะว่ามาทางด้านนี้ก็จะติดหลังคา เพราะว่ามันเป็นวัดที่ผมไม่เคยเข้าหรอกครับวัดเนี้ย ผมเพิ่งจะมาครั้งแรกก็เลยตะลึงอลังการ นะครับ โอ้ นะครับ ต้องขอบคุณนะครับคุณอิทธิพลชิมรักษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ และก็คุณบัญชาชิมรักษา นะรอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่นะครับและอาสามูลนิธิร่วมกตัญญู ก็จริงๆต้องขอบคุณอย่างมากเลยครับเพราะว่าเปิดงานทีไรเนี่ย ก็ได้รับ นะ เป็นอย่างดีครับแล้วก็น่าโปรยแล้วนะครับน่าโปรยกันเยอะเลยนะครับนั่นเห็นแล้วจะโปรยสองรอบนะครับโปรยสองรอบ สำหรับรางวัลนั้นก็เท่าที่ผมมองเห็นนะครับ จะเป็นผ้าห่มของท่านสส นะคุณชูนินถนอมขวัญใจพี่น้องเรานะครับ และก็ นะยังมีพัดลม อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับนะแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์และก็เป็นงานวันเริ่มของวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงนะครับ ก็จะให้กองการกุศลก็คงจะเหมือนเดิม แต่ก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนึง และต้องขอบคุณและขอบใจบ้านนาการไฟฟ้านะครับนี่ก็ เรียกว่าประจำกันอยู่หลายๆวัดนะฮะเครื่องเสียงบริการด้านแสงสีเสียง รับรองได้ครับ
อ่ารถอาสาสมัครนะครับที่
ขอเชิญนะครับตอนนี้ท่านสสกำลังติดทองอยู่
นำดอกบัวมาไว้ที่ศาลาได้เลยนะครับ
คุณสุวรรณนะครับก็กำลังติดทอง
นะ เอาลงไว้ที่ศาลาได้เลย
แหมจะไม่รู้ว่าใครจะไปประเดิมพระป่าลอยฟ้าหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ
องค์ทูปเทียนทองนั่นแหละครับ
เจ้าหน้าที่ไม่ทราบพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมนะครับอ่าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยว
พร้อม
อ่าถ้าขอเชิญนะครับท่านสสบุญชูนะครับ
มันต้องเอาลงไปเติม
ยังไงก็ ปีนี้นะฮะ
ถ้ามีเอกก็ต้องลงไปเติม
ทางวัดได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากท่านสสบุญชูนะครับ ก็เดี๋ยวพร้อมทั้งคุณพี่สุวรรณปานบำรุงท่านรองนายก เดี๋ยวยังไงก็ไปประเดิม นะนะฮะมาต่อแบ่งแบ่งบุญแม่ครูจ๋า สะพานเงินทอดมาจากฟ้าไหน จะขึ้นสู่สวรรค์วิมานหรือชั้นใด
อ่าดูรถด้วยดูรถด้วยนะครับรถจอ
จะมีใครบ้างหนอมาต่อเติม
หลายคันนะครับ
นะ เอาละครับ
ช่วยดูรถด้วย
นะสิบยี่สิบใช่จิ๊บจอยได้แบงค์ร้อยสองร้อยทยอยเสริม ถ้าได้แบงค์พันของท่านสสสักหนึ่งใบมาประเดิม
อ้าวเหลืออีกรอบนึงนะครับ รางวัลเหลือรอบนึง อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
นะครับ นะฮะเชิญครับเชิญเลยนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันประเดิม นะฮะ แล้วก็ต้องขอ นะมายังมาผมด้วยพระเดชพระคุณเจ้าวาดหลายวัดท่านพระครูสาครเสนคุณ เจ้าวาดวัดอ้อมน้อยท่านพระมหาชัยกร นะฮะก็หลายรูปนะครับแล้วก็ท่านพระครูศรีลาธิการีเจ้าคณะอำเภอหนองพระองค์ นะฮะ ก็ ท่านหลวงพ่อนะฮะอาจารย์ชัยเดชก็ท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูนะครับ ก็วันนี้มากัน นะ อาเชิญได้นะครับตอนนี้ปิดทองเสร็จแล้วยังไงก็อย่าลืมนะ ทางด้านกองการกุศลเนี่ย นะจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันดีผมอยากจะให้ ทำทุกจุดนะครับไม่ต้องมากครับไม่ต้องมาก ถือว่าเป็นวันประเดิมครับนะฮะ ขอเชิญได้นะครับ
ฮะ ดอกไม้มีดิข้างบนเปล่าดวงบนเนี่ยมาดอกไม้อ่ะ เออ ไอใบโพปักข้างบนเลย ใบโพ มีข้างบนมีไหมเวท ที่ใส่ดอกไม้มีไหม
ขอขอบคุณนายแก๊ส
ข้างบนเลยไหม
บริจาคแก๊ส
พี่พี่หล่อเลย
ครับก็ขอบคุณนะครับ เจ้าภาพแก๊สนะฮะได้บริจาคบริการตลอดมาหกวัน ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางด้านพระป่าลอยฟ้าด้านนู้นขอเชิญได้นะครับ นะเชิญได้ครับ แล้วก็สำหรับ ญาติโยมที่มีโอกาสในช่วงวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ เราก็มีผ้าป่าประจำวันเกิดนะฮะ และก็มีตักบาตรสตัง เติมน้ำมันตะเกียง สังฆทาน นะครับรอบสองนะครับรอบสอง นะเดี๋ยวรางวัลรับได้นะครับรอบแรกตัวไปแล้วครับนี่เป็นรอบสองนะฮะ นะก็ขอเชิญได้ครับที่
ไปนี่ดิไปนี่ดิ
หลวงพ่อพระ นะ วัดประธานของวัดศรีสำราญ
ไปทางนี้เลย
ในโบสถ์นั้นก็จะเป็นหลวงพ่อโต นะ
ออกนี้ออกนี้
ก็ขอเชิญนะครับ
ออกนี้เลย
นะครับบรรดาท่านที่ มาแล้วนี่นะครับเดี๋ยวก็
ได้อะไร
ขอขอบคุณนะครับ
ออกเลยครับออกโน่นเลยครับ
อาพระป่าลอยฟ้า นู้นนะครับพระบาทลอยฟ้าท่านนู้นเลยครับ
ผ้านวมก่อนใช่ไหม เอาออกนี้เลยครับออกออกข้างเลย
ตามเบอร์ที่ได้ป่ะ
ฮะ ข้าวสารเหรอ อ่าแจกข้าวสารเลยดีกว่านะ ข้าวสารมาเลย
ไปเลยหนูอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลย คนเยอะ แย่งกันยังไงเนี่ย
หมายหมาย
ขอบคุณนะครับท่านสสบุญชูนะฮะปีนี้ยังไงก็เต็มที่เลยครับนะ
เอาหน่อย
แหมนี่ขวัญใจพี่น้องชาว อ้อมน้อยกระทุ่มแบนเรา นะครับและท่านสสท่านนี้ก็จริงๆแล้วงานบุญนี่ นะทุกงานครับไปที่ หนองพระองค์ก็ไปเจอนี่โอ้โหท่านนี่ นะแล้วท่านเอาผ้าห่มมาหลายหลายร้อยผืน แล้วก็อุปถัมภ์วัดศรีสำราญไว้ก็ นะ ก็ต้องขอขอบคุณครับ และก็ท่านรองชัชวาลตันบำรุง นะครับท่านนายกอบจ ทั้งเจ้าหน้าที่ นะสมาชิกสภาเทศบาลทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพระเถรานุเถระนี่ต้องเดินทางนะครับไม่อยู่แล้วครับ ต้องไปนู่นแล้วฮะ งานเรื่องของสงฆ์นู่นทางอ้อมน้อยนู่นนะฮะ ครับก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมครับเดี๋ยวก็มาร่วมกันนะฮะไปสร้าง กองการกุศลอะไรต่างๆเอาครับออกเลยครับออกเลย
อ่าตัดตอนนี้นะครับสอง
นะปีที่แล้วปล่อยมาหนึ่งปีแล้วปีนี้ไม่ได้เด็ดขาด นะเดินแล้วก็วัดไปวัด นะฮะ นะครับผมประกาศแล้วนะฮะ ท่านไปขายข้างนอกที่ถนนได้แต่ในวัดห้าม นะฮะ ขอชาวบ้านเราทำบุญนะครับ ต่ำกว่าพันนะครับหนึ่งซอง นะครับหนึ่งร้อยบาท ห้าร้อยนะครับซองต่ำกว่าหนึ่งซองนะครับ สองร้อยซองนะครับ ร่วมทำบุญกับทางวัดศรีนะครับ แต่ว่าทางวัดศรียัง ใจกล้า นะครับในหลายๆอย่าง หลังคาโรงโป๊ และอีกหลายๆอย่างนะครับ ก็ใช้ปัจจัยนะฮะ คิดว่าทำบุญร่วมด้วยช่วยกัน นะท่านทำบุญไม่สูญเปล่านะครับ นะครับนะครับ ผมได้ข้าวสารนะครับผ้านวม และบัตรกรรมการที่กองอำนวยการนะครับที่เขียนไว้ว่าบัตรกรรมการไม่ใช่บัตรประชาชนนะครับ ท่านที่ในกองกองการนะเชิญครับ
ฮัลโหล
ช่วยกันติดต่อ
ครับก็สำหรับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับบัตรกรรมการ นะฮะกรรมการอยู่ที่ทางนี้นะครับ ท่านจะสังเกตได้จะมีป้ายนะฮะอยู่ข้างบนนะครับ
ที่เป็นซอง
นะ จะเป็นสังฆทานเงินน้ำมันบาทสตางค์
จ่ายไปเลยจ่ายไปตามบัตร จ่ายไปตามบัตรจ่ายตามบัตรจ่ายตามบัตร
นะ ก็ขอเชิญได้ครับ
ได้แล้วฉีกเลย
เชิญครับท่านรับของแล้ว
ก็ขอเชิญนะครับ ท่านที่ได้เดินทางกันมาในช่วงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในช่วงเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบหกนะถือว่าเป็นงานประจำปี ปกติวัดศรีสำราญจะจัดวันที่หนึ่ง นะและไปจบเอาวันที่ห้า ในสมัยนั้นก็เป็นพระเดชพระคุณท่านที่เรารู้จักกันหลวงพ่อโต ท่านมาเปลี่ยนนะท่านพระครูสุนทรสาธรกิจเจ้าคณะตำบลท่าไม้ นะครับ ก็ได้มาร่วมกันก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เร็วเร็วเขาเด้
นะ ก็อยากจะให้
อ่าโอเค
บรรดาท่านทั้งหลายก็ขอเชิญนะครับ นะ ก็เป็นรายนาม นะของคณะกรรมการหลายๆท่านนะครับ ขอเชิญนะครับเดี๋ยวรางวัลนี่ตอนนี้ทราบทางสส แล้วก็ นะคุณสุพรรณชัยในตอนนี้ก็กำลังวุ่นกับรางวัล นะโอ้ได้พัดลมกันบ้างได้ผ้าห่มบ้าง อะไรหลายๆอย่าง นะครับ นะฮะก็ได้มา ร่วมกันตรงนี้ก็ต้องขออนุโมทนาด้วย ท่านใดมีความประสงค์ ที่จะมาบริจาคเกี่ยวกับบัตรเชิญนะครับ